ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงกันตอนที่ 4 แล้วนะคะ ตอนที่ 4 นี้นะคะจะเป็นเรื่องของ วิธีการในการทวนสอบระดับหลักสูตร แล้วก็เครื่องมือนะคะที่เราใช้ในการทวนสอบระดับหลักสูตร โดยมีความคาดหวังนะคะว่าอาจารย์ผู้ที่ได้รับฟังการบรรยายหรือร่วมเข้ารับการอบรมในครั้งนี้นะคะ จะสามารถอธิบายวิธีการในการทวนสอบระดับหลักสูตรได้ และอาจารย์สามารถที่จะยกตัวอย่างนะคะ เครื่องมือที่จะใช้ในการทวนสอบระดับหลักสูตรได้นะคะ วิธีการทวนสอบระดับหลักสูตรนะคะ จริงๆแล้วมีหลายวิธีการนะคะ ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่า เขาเรียกว่าลักษณะข้อมูลที่อาจารย์อยากได้นะคะ มีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็แหล่งข้อมูลที่เราจะเข้าไปเก็บข้อมูลนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งหมดก็จะช่วยให้เราออกแบบวิธีการในการทวนสอบได้ว่าเราจะใช้วิธีการใดในการเข้าถึงข้อมูลนะคะ เพื่อที่เราจะได้ให้ได้ข้อมูลในลักษณะที่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็เป็นสารสนเทศที่รอบด้านนะคะ วิธีการทวนสอบที่นำเสนอนี้นะคะ ก็อาจจะมีหลากหลายนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทวนสอบโดยการใช้ผู้ใช้บัณฑิตนะคะ หรือนายจ้างหรือผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ที่เป็นผู้ใช้บัณฑิตในหลักสูตรเรานะคะ เราสามารถให้ผู้ใช้บัณฑิตเข้ามาประเมินได้นะคะ โดยวิธีการประเมินนะคะ ก็อาจจะใช้ทั้งวิธีการสอบถามนะคะ วิธีการสัมภาษณ์ผู้ใช้บัณฑิต ในลักษณะที่สะท้อนถึงสมรรถนะของบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สมรรถนะที่หลักสูตรผลิตไปนะคะ ทั้งอย่างน้อย 5 ด้านนะคะ หรือคุณลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างของสาขาวิชานะคะ โดยเฉพาะสาขาวิชาที่เป็นวิชาชีพนะคะ หรืออาจจะเป็นวิธีการในการทวนสอบโดยใช้ตัวบัณฑิตเองนะคะ โดยให้บัณฑิตเป็นผู้ประเมินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โดยใช้วิธีการสอบถามนะคะ การสัมภาษณ์ก็ได้ในลักษณะที่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะ ให้เขาสะท้อนว่าเขาได้รับองค์ความรู้หรือเขามีทักษะ ต่างๆ มากน้อยเพียงใดนะคะ โดยอาศัยตัวเป้าหมายของหลักสูตรเป็นหลักนะคะ หรืออาจจะสอบถามคู่ความร่วมมือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สถานฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สถานที่ฝึกสหกิจต่างๆ หรือว่า job training ต่างๆนะคะ ซึ่ง เวลาเราส่งนักศึกษาเข้าไปฝึกประสบการณ์ต่างๆ เราก็สามารถที่จะสอบถามคู่ความร่วมมือได้นะคะ อาจจะใช้ทั้งวิธีการสอบถาม วิธีการสัมภาษณ์ได้นะคะ หรืออาจจะใช้ผลการประเมินจากสภาวิชาชีพ หรือองค์กรทางวิชาชีพนะคะ ซึ่งบางสาขาวิชาอาจจะมีการสอบใบประกอบวิชาชีพ เราก็สามารถจะพิจารณาจากผลการสอบใบประกอบวิชาชีพ หรือผลการทดสอบเฉพาะทางสาขาวิชานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของหลักสูตรได้เช่นกันนะคะ หรือเราอาจจะพิจารณาจาก ภาพรวมของการประเมินทุกกระบวนวิชานะคะดูทั้งผลการเรียนจากทุกกระบวนวิชาทางภาคบรรยายปฏิบัตินะคะหรือในระดับบัณฑิตศึกษาก็สามารถจะดูจากความสำเร็จของการทำปริญญานิพนธ์นะคะหรือประเด็นวิจัยต่างๆที่นักศึกษาได้ ผ่านหัวข้อต่างๆนะคะ ค่ะในส่วนของเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการทวนสอบนะคะจริงๆแล้วเครื่องมือที่ใช้ในการทวนสอบนี้จะมีความ หลากหลายนะคะมีความหลากหลายแล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะข้อมูลนะคะว่าข้อมูลที่เราต้องการเป็นข้อมูลในเชิงปริมาณหรือลักษณะข้อมูลของเราเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพความสะดวกต่างๆของแหล่งข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นนายจ้าง ผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งคู่ความร่วมมือหรือแม้กระทั่งตัวบัณฑิตเองนะคะว่าเขามีความสะดวกที่จะให้ข้อมูลเราแบบไหนโดยที่เรามีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวค่ะว่าให้ได้สารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นภาพรวมที่เราสามารถที่จะประเมินตัวหลักสูตรได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเครื่องมือนะคะหากเราสอบถามผู้ใช้บัณฑิตนะคะเราสามารถที่จะใช้แบบสอบถามถามผู้ใช้บัณฑิตได้นะคะให้ผู้ใช้บัณฑิตสามารถที่จะประเมินสมรรถนะของบัณฑิตตลอดจนการให้ความคิดเห็นความต้องการนะคะว่าการที่เขาเป็น ในฐานะที่เป็นผู้ใช้หรือผู้ประกอบการเขาต้องการบัณฑิตในคุณลักษณะไหนบ้างนะคะ ตลอดจนแบบสอบถามบัณฑิตนะคะว่าตัวบัณฑิตเองมี ในลักษณะของการจัดการด้านหลักสูตรด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดจนกิจกรรมเสริมต่างๆนะคะตลอดจนเรื่องของ คณาจารย์นะคะความประทับใจต่างๆในตัวหลักสูตรเราสามารถที่จะใช้การสอบถามหรือใช้แบบสอบถามถามจากบัณฑิตได้นะคะหรือ เราอาจจะไปสัมภาษณ์นะคะลักษณะของผู้ทรงคุณวุฒิในสาขานั้นๆนะคะเพื่อให้ทิศทางหรือให้แนวโน้มนะคะของการพัฒนาศาสตร์ในสาขาวิชานั้นๆนะคะทั้งนี้เพื่อให้เกิดความทันสมัยแล้วก็ ความลุ่มลึกในสาขาวิชามากขึ้นนะคะหรืออาจจะใช้แบบประเมินมาตรฐานนะคะที่องค์กรวิชาชีพหรือสภาวิชาชีพหรือหน่วยงานภายนอกได้กำหนดไว้เราก็สามารถใช้แบบประเมินนี้นะคะมาประเมินในระดับหลักสูตรได้เช่นกันนะคะ ตัวอย่างเครื่องมือนะคะที่จะนำเสนอนี้นะคะก็ขออนุญาตยกมาจากของสาขาวิชาประเมินผลและวิจัยการศึกษานะคะซึ่งเป็นเพียงตัวอย่างเครื่องมือนะคะที่ เราใช้เป็นในส่วนที่สาขาวิชาได้ดำเนินการสร้างเองนะคะแล้วก็พัฒนาและก็กำลังทดลองใช้นะคะในสาขาวิชานะคะ ตัวอย่างเครื่องมือที่นำเสนอนี้นะคะเป็นแบบสอบถามนะคะที่เราสอบถามตัวบัณฑิตนะคะแต่เราสอบถามในแง่มุมของการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของอาจารย์นะคะว่าอาจารย์ได้ออกแบบการกิจกรรมหรือได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยที่ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้เขาได้เกิดใน5ด้านตามผลลัพธ์การเรียนรู้5ด้านหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นประเด็น หรือรายการคำถามเราจะเอาตัว 5 ด้านเป็นหลัก แต่ว่ารายละเอียดของแต่ละประเด็นเราก็จะเอาจุดเน้นของหลักสูตร วัตถุประสงค์ของหลักสูตร ตลอดจนลักษณะของผู้เรียนที่เราคาดหวังว่าจะเกิดในแต่ละด้านมาผสานกันเป็นรายละเอียดของประเด็นนะคะ ซึ่งแต่ละหลักสูตรสามารถที่จะหยิบไปเป็นตัวอย่างได้ แต่ว่าในรายการของแต่ละประเด็นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับตัวจุดเด่น และก็จุดเน้นของหลักสูตรนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราสามารถที่จะ สะท้อนนะคะมายังหลักสูตรได้ว่าการจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรนี้สามารถจัดหรือนำพาผู้เรียนนะคะให้บรรลุตาม TQF 5 ด้านได้หรือไม่นะคะ ซึ่งตัวบัณฑิตก็จะเป็นคนที่เข้ามาประเมินนะคะว่าอาจารย์ในสาขาวิชาหรือหลักสูตรได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในที่สอดรับหรือนำพาเขาใน 5 ด้านนี้หรือไม่นะคะ ส่วนที่ 2 นี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างเครื่องมือของ แบบประเมินตนเองนะคะ อันนี้เป็นแบบสอบถามนะคะที่ให้นักศึกษาหรือบัณฑิตนะคะที่จบไปแล้วนะคะได้ประเมินตนเองนะคะว่าเขามีความรู้มีความสามารถหรือมีคุณลักษณะที่เป็นไปตาม TQF 5 ด้านหรือไม่นะคะ อันนี้เราก็จะใส่คุณลักษณะที่เป็นจุดเด่นทั้ง 5 ด้าน แล้วก็เอาตัวจุดเด่นของหลักสูตรมาเป็นตัวเป็นประเด็นย่อยนะคะ เพื่อให้บัณฑิตนะคะที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ได้ประเมินว่าตัวเขาเองนะคะมีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านมากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้เป็นการประเมินผลลัพธ์การเรียนรู้ในมิติของสาระหรือทักษะที่เขาได้รับนะคะ ในส่วนที่3นะคะอันนี้เป็นแบบสอบถามเหมือนกันนะคะที่ใช้ในการ สอบถามผู้ใช้บัณฑิตนะคะว่า เราสามารถผลิตตัวบัณฑิตนะคะที่ส่งมอบไปยังผู้ใช้บัณฑิตนะคะว่า บัณฑิตของ ที่เราผลิตไปนั้นนะคะมีคุณลักษณะนะคะมีความสามารถหรือมีทักษะ เป็นไปตามที่หลักสูตรกำหนดหรือไม่นะคะโดยรายละเอียดของแต่ละประเด็นก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่เป็นมุมมองของผู้ใช้บัณฑิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ความสามารถอย่างตัวอย่างที่นำเสนอนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราอิงตัวมาตรฐานการเรียนรู้ 5 ด้านนะคะโดยที่เราคาดหวังว่านักศึกษาของเรานะคะจะมีคุณธรรมจะมีความรู้จะมีทักษะทางปัญญาหรือทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบตลอดจนทักษะการวิเคราะห์การเชิงตัวเลขการสื่อสารหรือการใช้เทคโนโลยีต่างๆนี้ว่า หลักสูตรประเมินผลและวิจัยสามารถผลิตเด็กให้มีคุณลักษณะหรือมีทักษะสิ่งเหล่านี้มากน้อยเพียงใดนะคะก็จะเป็นมุมมองของผู้ใช้บัณฑิตนะคะที่สามารถสะท้อนไปยังตัวบัณฑิตของเราได้นะคะ อย่างตัวอย่างของเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะคะโดยหลักแล้วมันจะเป็นลักษณะของการเอาตัววัตถุประสงค์ของหลักสูตรนะคะที่เรามุ่งหวังว่าเราจะผลิตบัณฑิตไปเป็นบุคคลในลักษณะใดร่วมกับ TQF 5 ด้านนะคะที่ กำหนดไว้ แล้วก็มาผสานกันในเชิงของการออกแบบข้อคำถามนะคะว่าจะสามารถให้ผู้ใช้บัณฑิต จะสามารถให้นักศึกษาหรือบัณฑิตสามารถประเมินหรือสะท้อนสิ่งเหล่านี้ได้มากน้อยเพียงใดนะคะ จริงๆแล้วตัวอย่างเครื่องมือที่ให้นะคะก็จะเป็นแบบสอบถามนะคะ แต่จริงๆแล้วเครื่องมือที่เราใช้ในการประเมินหรือให้ตรวจสอบระดับหลักสูตรนั้น สามารถใช้ทั้งการสัมภาษณ์นะคะ สามารถใช้ทั้ง เข้าไปพูดคุยสอบถามยังผู้ที่เกี่ยวข้องได้นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะข้อมูล แล้วก็ความสะดวกของผู้ให้ข้อมูลเราด้วยนะคะ ก็ เครื่องมือก็คิดว่าในส่วนของเครื่องมือนี้นะคะ ก็อาจจะต้องขอให้อาจารย์ได้ เขาเรียกว่าออกแบบนะคะเลยอาศัยตัวหลักสูตร แล้วก็ตัวเป้าหมายของเราเป็นหลักนะคะ เพื่อผลการประเมินในระดับหลักสูตรก็จะสะท้อนกลับมาอย่างการพัฒนาหลักสูตร แล้วก็ปรับปรุงหลักสูตรให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ